มันกำลังจะเป็นเกาะจริงๆนะครับ เนี่ย เกาะสวาทหาดดาวเรืองที่ ในคลิปนั้นเคยบอกไว้ แต่นี่ก็คือเกริ่นๆนะครับ เกริ่นๆที่จะ ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อน ร่างโครงขึ้นมาก่อน ยังยังยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ พอดีมัน ฝนมันตกก่อน ก็เลยได้แค่เนี้ย แต่พอก็จะเห็นโครงแล้วครับเนี่ย เป็นคลองไปตรงเนี้ย พอเข้าสู่ฤดูหนาว น้ำเริ่มไม่มีแล้วก็จะ ขุดแล้วก็ซ่อมแซม เพราะว่า ช่วงฝนน่ะ เรารู้แล้วว่าน้ำมันไหลมายังไงเป็นยังไง แต่ แต่ว่ามันยังไม่หนักเหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับ ทุกปีนี่มันจะตกแบบวันสองวันแบบต่อเนื่องน่ะ ตรงนี้มันจะท่วมหมดแล้วครับ ข้างล่างน่ะ เป็นที่รับน้ำทั้งหมด ส่วนแปลงนี้ก็อาจจะจะสูงนิดนึง คือมันติดถนน แต่มันก็ยังท่วมอยู่ดี แต่ว่าเราก็เลย อยากจะทำให้มันเป็น เป็นเกาะหรือยกสูงนะครับ เนี่ย ยกให้มันสูงขึ้น พอที่จะให้น้ำมัน เทมาจากฝั่งโน้น เนี่ยตรงนี้ ถ้ามันเป็นเกาะได้ก็จะโอเคนะครับ เรามีโครงการที่จะทำแปลงดอกไม้ สามสี่ แปลง แปลงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลงนี่ครับกำลังออกดอกสวยเลย กำลังเริ่มออกดอกแล้ว แต่ก็สวยนะครับ แต่แต่แต่ แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งหรือว่า หน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่าการยกแปลงสูงมันก็ต้องทำให้ความ ความชื้นในดินเนี่ยมันมันมันหายไปเร็ว ฉะนั้นการให้น้ำหรือรักษาความชื้นนี้อาจจะเป็นปัญหาอยู่ แต่ว่าฤดูฝนน่ะ ผมว่าโอเคนะ ดูต้นเขาแบบ พอรับน้ำเยอะเขาไม่มีการอมน้ำมากเท่าไหร่ เพราะ เขาอยู่สูงกว่า กว่าพื้นธรรมดานิดนึง อย่างอย่างเช่นร่องเนี้ยหรือแปลงเนี้ยก็จะ สูงมาก สูงกว่าเพื่อนเลย นี่กำลังสวยแล้วครับ แถวนี้แปลงนี้เป็นเพชรเศรษฐี ดูดู ดูนี่คือคลองน้ำ เราก็จะมีโครงการที่จะ ทำ เป็น real estate เหมือนกันเนาะ <laughs> เห็นเห็นเห็น เห็นฟังการเมืองการเงินโลกแล้วก็ พวกรถชายมันโคตรเก่งเลย นี่ครับ เรามีโครงการที่จะทำให้มันสูงสูงขึ้นแล้วก็ เป็นเกาะขึ้นเป็นรูปร่างแล้วก็ปลูกดอกไม้ อันนั้นคือสตูดิโอของเรา ซึ่งก็ยังคงไปเรื่อย ส่วนคลองน้ำเนี่ย เราก็มีโครงการที่จะทำให้เป็นสะพานครอบครับ ข้างล่างก็อาจจะเป็น เดี๋ยวนี้กบเยอะมากครับ มีลูกออส มีไข่กบคือ เนี่ยครับ นี่ครับ ที่เป็นกระเบื้องน่ะ เขาเลี้ยงกบกัน แต่ว่าพอเลี้ยงแล้วมัน มันไม่อยู่มันออกมา เลี้ยงมาสักหนึ่งร้อยตัวได้ แต่ว่าพอ พอมันออกมาแล้วมันก็ ไม่รู้ไปไหน กบมีตัวใหญ่นะครับ ทีนี้มันก็ออกมาตามอยู่ตามคลองตามห้องต่างๆ ไข่เป็นลูกออสอะไรเยอะแยะมากมายเลย มัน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 เริ่มมีธรรมชาติ แล้วก็เริ่มมีไส้เดือนครับ พอ พอมันเป็นอินทรีย์อ่ะ มันก็เริ่มมีไส้เดือนมีอะไรใช่ไหมครับ กบก็กินพวกนี้อยู่ได้ ทำให้ ดูมันสดชื่นอ่ะ แต่ที่เราต้องระวัง เกี่ยวกับแปลงดาวเรืองของเรา มันน่าจะเป็น เรื่องของพวกโรคมากกว่า พวกเชื้อราในแต่ว่าถ้าสังเกตว่าถ้าน้ำไม่ขังนะครับดู ถ้าน้ำไม่ขังในแปลง เขาก็จะไม่มีส่วนส่วนส่วนตรงที่มีน้ำขังเล็กน้อยซึ่งเรายังไม่จัดการน่ะ อันนั้นก็มีส่วนที่จะเป็นเชื้อราขึ้น ดูตรงนี้ มันก็จะมีร่องที่สวยครับ ดินดิน มันก็จะมีที่ที่ไหนเป็นดินเหนียวโปร่งโปร่งโล่งๆที่มันไม่แน่นอ่ะ ตรงนั้นก็จะเขียวสวยมากอย่าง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 ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นดินทรายก็จะไม่เท่าไหร่ นี่ครับเพชรเศรษฐี ใบไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าดินเราก็ส่วนมากก็ทรายซะเป็นส่วนมาก นี่ครับ คลองของเรา ก็จะต่อจากสตูดิโอของเรามา แถวนี้ก็จะมีเป็นเป็นเป็นสะพานลงมาแล้วครับ เป็นสะพานแล้วก็ยิงยาวไปนู้นแหละ ส่วนนี้ก็จะรอรออีกแปลงหนึ่งครับ สะพานก็จะไปตามร่องน้ำ นะครับทำเป็นสะพานอาจจะเป็นสถานที่ให้คนได้มา ท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆมี น้ำดื่ม เดี๋ยว อีกคลิปค่อยดูมาดูสตูดิโอซึ่งเรากำลังพัฒนา ด้วยงบประมาณที่แบบจอบนะครับ แล้วก็ แรงไม่มีอะไรนะครับ ถ้าถ้า ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมา มันก็จะเป็น คล้ายๆว่ามันอาจจะเป็นโมเดลหรือเป็น ทำให้คนมีความหวังที่จะทำนะครับ เพราะว่า ผมว่า แนวความคิดของทุกคนในทุกวันนี้คือว่าถ้าจะทำอะไรปุ๊บมันต้องมีเงินมันต้องมีทุนต้องมีกู้ตรงนี้ตรงนั้นไหม พอมันมีหนี้อยู่เยอะแล้วอ่ะ พอมากู้อีกทีนึงมันก็ซ้ำลงไปซ้ำลงไปทำให้แบบ มันไม่ฟื้นสักทีกับหนี้ พอเราไปพูดไปคุยอะไรเขามันก็ยากเราเราเราก็เลย อยากจะทำให้มันเป็นโมเดล ให้มันแปลงใหญ่จริงๆนะครับ โครงการของเราก็ก็ก็คือ ข้างหลังทั้งหมดอ่ะเรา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 จะทำให้เป็นสวนดอกไม้ ถ้าถ้าน้ำมาจริงๆอ่ะข้างล่างตรงนั้นน้ำน้ำมันท่วมจริงๆอย่างนาของบ้านคนติดกันคนนี้ก็เป็นสมาชิกนะครับเขาก็ปลูก ดาวเรืองเราอยู่แต่อายุก็เยอะแล้วแหละ แต่ที่ของเขาก็ประมาณสัก สิบกว่าไร่ได้ ก็เยอะอยู่ ปีนี้ข้าวส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งน่ะก็ไม่ได้เลยน้ำท่วม ก็มีโครงการว่าปลูกบัวดีไหม ทำเป็นนาบัวดีไหม ถ้าทำเป็นนาบัวแล้วก็มัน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 ก็จะเข้าโครงการ ดอกไม้ครับทำสะพานเชื่อมโยงเข้าไปต่างๆนี่พอเราไป present หรือเสนอกับทางอำเภออู่เขาให้ความสนใจแล้ว ทางจังหวัดก็ดีเขาก็แบบเออมัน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 ก็ดีเพราะว่าสุรินทร์ก็ไม่มี มันก็ไม่มีแปลงใหญ่ที่เป็นดอกไม้หรือดอกแบบนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่อายุมากแล้วเขาก็ปลูกแบบใส่ถุงนะครับ แต่เขาก็เตรียมวัสดุมากมายถ้าเห็นไหมครับ เราเริ่มเห็นโครงการว่าถ้า ถ้ามันเป็นหนึ่งแปลงแล้ว มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอเป็นหนึ่งแปลงแล้ว ดูนะครับ คนที่มีบ้านติดกันแล้วก็มีสวน ถ้าตรงนี้มันเป็นดอกไม้ไปหมด มันก็ พอจะมองเห็นไหมครับว่า มันเริ่มจะเป็นแปลงที่ใหญ่ขึ้น ถ้ามันเชื่อมโยงกันไปทั้งหมดเนี่ย อืมผมว่ามันเป็นศูนย์การค้าหรือที่แบบ มีคุณค่ามหาศาลนะในการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจมาช้อปปิ้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลย ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งเราก็ทำแต่นาแล้วก็ติดแต่นี่ติดแต่นี่ซื้อปุ๋ยอะไรไปต่างๆนานา นี่คือแนวแนวความคิดของพวกเรา ที่แบบเอออืมเราต้องทำให้เขาเห็นจริงๆนี่ครับสตูดิโอกำลัง ทำอยู่ ข้างหน้าก็เริ่มแบบ เป็นรูปเป็นร่างให้มี อะไรดูดีหน่อย ให้คนได้มานั่งแบบเออพักผ่อนหย่อนใจมันเป็น มีแต่เศษไม้นะครับมีแต่เศษไม้ มีแต่เศษไม้เก่าๆที่เขาไม่ไม่ใช้แล้ว เราก็นำมาแปะแปะส่วนนี้ก็เป็น ไม้ไผ่เป็นหญ้าเป็นอะไร เราจะไม่เอาอะไรที่มันต้องซื้อแล้วที่เป็น ที่ต้องใช้ตังค์เยอะๆที่ต้องใช้เงินเลย เราก็ใช้แต่ว่ามันก็ ไม่ได้อะไรมากมาย อันนี้เป็นวัสดุเก่าทั้งนั้นแหละครับเก็บมา นี่ครับ มันอาจจะแบบตอนแรกก็ ทุกคนไม่ไม่ไม่ ฟังเราก็ว่าเราโม้นะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม เริ่มฟังอ่ะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างแล้ว นี่ครับ ถ้าเป็นสะพานขึ้นมา เราก็จะมีกระต๊อบเหมือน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 ในทางที่ต่างๆ ที่ทั่วๆไปแหละ ที่เขา ทำแต่ของเรามันก็จะเป็นแบบ ตามโครงการของจังหวัดด้วยครับ สุรินทร์เกษตรอินทรีย์เราก็ ดาวเรืองอินทรีย์นี่เป็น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 อะไรที่ยากมาก แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจจริงเนี่ยมันมันก็ผ่านยากนะ เรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่เราก็ต้องฝืนทนกับมันเพราะว่า เราต้องการทำให้มันมีมูลค่า เรา ฟังเป้าหมายว่า ถ้ามันโอเค มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา สถานที่หรือว่าโครงการการเชื่อมโยงชาวบ้านหรือชุมชนต่างๆ ให้เขามาร่วมกิจกรรมเป็นเครือข่ายเดียวกันเนี่ย เราคุยกันว่าดาวเรืองจะขายดอกละสี่บาท ไม่ใช่ว่าเก็บดอกตัดดอกขายขายละสี่บาท คือมูลค่าที่รวมทั้งหมดแล้ว ถ้าคนมาเดินเที่ยวคนมา คนมาถ่ายรูปมาอะไรเขาก็จะซื้อของซื้ออะไรเราก็ได้ส่วนนี้จากดาวเรืองไป อันนี้เรียกว่าเพิ่มมูลค่าของดาวเรือง ถ้าปลูกสัก แปลงนี้รวมทั้งสองสายพันธุ์แล้วน่าจะ ได้มาสัก หนึ่งพันห้าร้อย ต้น หนึ่งพันห้าร้อย ต้น เก็บดอกก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้ามีมูลค่าดอกละสี่บาทนี่ก็คือโอ้ ได้เยอะอยู่นะ ฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายเรา อันนี้เป็น อันนี้กำลังบานครับ อันนี้เป็น พันธุ์ที่นิยมครับ ทองเฉลิมครับ ทองเฉลิม แต่ สายพันธุ์นี้หรือรหัสนี้ ไม่เน้นดอกใหญ่ แต่ว่าจะเน้นที่ความดก ความเยอะมากกว่า ฉะนั้นดอกอาจจะไม่ ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เยอะ เพราะว่าแรกๆแล้วก็คือ เรื่องของตลาดดาวเรือง ซึ่งยัง เรายัง ไม่แตกฉานแล้วก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาสตูดิโอนี้เป็นที่แปรรูปดาวเรืองนะครับ ฉะนั้นก็ต้องเก็บให้มันได้นานๆหน่อย แต่ถ้าเป็นอินทรีย์ใส่ปุ๋ยดูแลดีๆก็เก็บได้นานหน่อย ดอกเล็กๆก็สามารถนำมาแปรรูป แต่ดูแถวนี้สิครับ เราจะดูว่าแถวนี้ยังไม่ออกดอกเลย แต่ต้นก็ได้อยู่นะ เพราะว่า มันก็ เราให้ปุ๋ยหรืออะไรมันก็ไม่ คือมันใช้รายวันนะครับ มันไม่เสร็จในวันเดียวกัน เห็นไหมครับ แถวเดียวกันก็ อันนั้นออกดอก อันนี้ยังไม่ออกดอก เนี่ย อันนี้ยังไม่ออกดอก อันนี้ก็จะเป็น น้ำลักษณะของน้ำที่เทมานี่ครับ อย่างแปลงในท้ายนี้ แต่ก่อนมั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 นต่ำอยู่ นี่ครับ พอพอ พอมันยังไม่จัดการบริหารแปลงได้อย่างเนี้ย มันก็จะมีน้ำขังอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เชื้อราหรือเกิดโรค เห็นไหมครับ นี่ดอกก็สวยอยู่นะครับ <coughs> นี่ก็ทองเฉลิม ทองเฉลิม <coughs> นี่ครับ สวยอยู่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยว ยังไงยังไงอัปเดตกันตลอด เพราะว่า <coughs> เราได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย หลายฝ่าย พอเราไป present หรือเสนอโครงการนี้ขึ้นมาเขาก็แบบให้ความสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็น สภาเกษตรจังหวัดสุรินทร์ก็ดี กรมพัฒนาที่ดินเกษตรอำเภอหรือหน่วยงานต่างๆเขาเขา เขาให้ความช่วยเหลือและความร่วมมือดีมาก แต่ว่า อืมสมาชิกหรือคนในกลุ่มของเราก็ ยังไงล่ะครับ มันมันมันเนาะ ก็ไว้ทีวันวันที่สิบห้านี่เขาก็จะ พัฒนาที่ดินของจังหวัดเขาก็จะลงมาดูว่าแปลงว่า เอองบที่เขาให้มาทุนที่เขาให้มาแล้วก็ เราไปถึงไหนกันแล้วแล้วจะไปยังไงเขาเขาก็จะมาอบรมสมาชิกในกลุ่ม เดี๋ยวยังไงยังไง วันที่สิบห้าเจอกัน เนาะ โอเคครับสวัสดี